การ ต่อสู้ คือชีวิต ทำไม จึงเอาการต่อสู้มาเป็นชีวิต เป็นภาษาที่ไม่มีในศาสนา ชีวิตที่การต่อสู้ไม่มี ชีวิตไม่ต้องต่อสู้เขา และเขาก็ไม่ต้องต่อสู้กับเรา มันแค่ไออุ่น จะไปต่อสู้อะไรกับเขา คำว่าชีวะหรือชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องควรรู้ต่างหาก เขาจึงว่าชีวิตคือการต่อสู้ จะทำ จะคิดจะพูด เป็นหน้าที่ของชีวิต จะทำ จะพูดจะคิด ชีวิตเขาเป็นผู้ลิขิต ผู้ตรัสรู้แล้ว จึงใช้คำว่า ชีวีเนี่ยชีวิตเนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่แสดงให้เราดูเฉยๆไม่ต้องไปต่อสู้ต่อเสียอะไรกับมัน เป็นภาษาไม่อยู่ใน องค์กรของการตรัสรู้ไม่มี มีแต่รู้ มีแต่ละมีแต่ดับต่างหากเป็นชีวิต เราจึงฟังแล้ว ไม่มีอะไรจะไปต่อล้อต่อเถียงเพราะไม่ใช่เรื่อง ไม่เหมือนคนทั่วไป ชีวีเนี่ย ให้ดู ให้ดูจนเห็น ให้เว้นจนสบาย นั่นคือชีวิต ถ้าชีวิตคือการต่อสู้มันก็ด่ากันทั้งวันละมันก็ต่อสู้กันทั้งวัน เหมือนกับ แมวกัดแมวนั่นแหละลิงกัดลิงนั่นแหละ ชีวิตเราควรดู รู้ ดูเห็น รู้จนมันเย็นเห็นจนมันว่างอะละ มีอยู่สองอย่าง แรมกับรุ่ง ชีวิตนะ ประจำทุกขณะไป ยามใด มันสติไม่ทัน ปัญญาไม่ไวญาณไม่เร็วเนี่ย มันเป็นเหมือนกับข้างแรม เหมือนกับพระจันทร์ข้างแรม แต่ยามใดสติไวญาณเร็ว มันเป็นรุ่ง รุ่งอรุณคือข้างแรมข้างขึ้น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่งมงายกับภาษาที่เขามาบัญญัติสมมติกันชีวิตคือการต่อสู้ไม่มีเพราะเราไม่ต่อสู้อะไรกับชีวิต เขามีหน้าที่ขึ้นและลง แม้ก็กินและถ่ายแค่นั้นจะไปต่อสู้อะไรไม่ได้ เราจึงจะนำมาเตือนพวกเรา ให้ฉลาดทันกับชีวิตที่มันแรมกับรุ่ง